นี้ด้วยไปดูความเคลื่อนไหวของนักกีฬาเทควันโดไทยเรากันบ้างค่ะ ได้โควต้าไปปารีส 3 คนนะคะ ตอนนี้มีการฝึกซ้อมเบาๆอยู่ที่อังกฤษก็เพื่อไม่ให้รักษาอาการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ พร้อมที่จะล่าเหรียญแล้ว
ค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาเทควันโดไทยเราชุดสู้ศึกโอลิมปิกปารีสเกมค่ะ ความหวังของเราน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจแชมป์เก่าจากโตเกียวเกมส์ในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง มีน้องใบเตยศศิการทองจันทร์รุ่น 62 กิโลกรัมหญิง และน้องหยูบัลลังก์ทับทิมแดงรุ่น 68 กิโลกรัมชาย ก็มีการเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไทยในเมืองเรดดิ้งประเทศอังกฤษก่อนนะคะ ล่าสุด 3 จอมเตะไทยเราค่ะ ก็หลังจากที่เดินทางไปถึงอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มีการลงฝึกซ้อมปรับตัวอยู่ที่ค่ายมวยในเมืองเรดดิ้ง โดยความพร้อมโค้ชเช ชัดชัยเชหัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยโค้ชเล็กชนาทิพย์ซ้อนขำผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็พานักกีฬาลงฝึกซ้อม เน้นหนักไปที่การซ้อมเพื่อรักษาสภาพร่างกายของนักกีฬาให้ฟิตสมบูรณ์ที่สุด และไม่ได้หักโหมฝึกหนักแต่อย่างใดนะคะ อย่างที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรท่านนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยได้กำชับเอาไว้เลยค่ะ เกรงว่านักกีฬาจะบาดเจ็บในช่วงโค้งสุดท้ายนั่นเอง และช่วงนี้ก็ยังคงฝึกซ้อมอยู่ที่อังกฤษอยู่ จากนั้นวันที่ 1 สิงหาคมจะบินลัดฟ้าเข้าไปต่อที่ฝรั่งเศสค่ะ
จริงๆจะบอกว่าทั้ง 3 คน 3 รุ่นเนี่ยนะคะก็เป็นความหวังของประเทศไทยหมดนะคะทีนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันของทั้ง
ใช่ค่ะ
3 คนกันนะคะ เริ่มกันที่น้องเทนนิสพานิพักษ์ในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงป้องกันแชมป์นะคะ คือเธอเนี่ยได้บายรอบแรกก็คือรอบ 16 คน เข้าไปรอรอบก่อนรองชนะเลิศเลยนะคะ รอพบกับผู้ชนะระหว่างอูเมมาเอลบูสตีนะคะจากโมร็อกโกค่ะ หรือว่าจะเป็นแอนนาดาคอสตาดาซิวาปินโตจากติมอร์เลสเตนะคะในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ ส่วนหยูบัลลังก์รุ่น 68 กิโลกรัมชายนะคะ จะพบกับฮาเวียเปเรสโปโล อดีตแชมป์ยุโรป แล้วก็เจ้าของเหรียญเงินชิงแชมป์โลกปี 2019 อันนี้เจอของหนักหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะ วันที่ 8 สิงหาคม ขณะที่ใบเตยศศิการนะคะ จะแข่งขันในรุ่น 67 กิโลกรัมหญิง พบกับแคโรไลน์ซานโตสจากบราซิลในวันที่ 9 สิงหาคมนี้เราหวังใจค่ะว่าตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมธงชาติไทยจะขึ้นสู่ยอดเสาก่อนเลย แล้วหลังจากนั้น
ใช่
8 กับ 9 เราก็จะได้แสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สร้างความหวังให้กับคนไทยเรานะคะ จากกีฬาเทควันโด
ค่ะ